นี่ขายยังไงเป็น ขายยังไงฮะ
ให้เป็นลูกครับ
ลูกเท่าไหร่
สามสิบ
สามสิบอันนี้ลูกหกห้าตามป้ายเลยใช่ไหม ลูกหกห้าอันนั้นสามสิบ อันนี้ห้าสิบพันเดียวกันวะฮะ
เรื่องกัน
พันอะไรพี่
สัญญา
สัญญา พันห้าสิบบาท สี่ห้า มาตามไซส์ใช่ไหมราคาตามไซส์ใช่ไหม หกสิบห้าครับท่านผู้ชมห้าสิบ สี่สิบห้า สี่สิบห้า ลูกหนึ่งก็ขายใช่ไหม เอาลูกหนึ่งเอาลูกหนึ่ง เอาลูกนี้ นี่นี่นี่ลูกนี้นี่นี่
อย่าไปถือใกล้ๆทุเรียนนะคะ เดี๋ยวมันจะตำแล้วมันจะเปียก
อ๋อครับผม โอ้